สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง K3Chanel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ ID โดนล็อกเข้าเกมไม่ได้นะครับ เรารูปร่างที่มันเป็นนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นข้อความข้างบนแล้วจะเป็นรูปเหมือนโดนแบนนะครับ แต่มันก็ไม่ได้โดนแบนนะครับ อันนี้คือ ID โดนล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าแบบไหนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไข ID โดนล็อกกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กันก่อนด้วยนะครับ นะครับ ส่วนขั้นตอนแรกนะครับ คือให้เราเข้าไปที่ขวาล่างนะครับ ตรงจุด3จุดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปคือให้เราเข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ privacy นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับคำว่า account restriction นะครับ ถ้าเกิดมันเปิดอยู่แปลว่าไอ้ล็อกอยู่นะครับ ให้เรากดปิดไปนะครับพอเราปิดไปแล้วครับ ก็ให้เราลองไปที่เดิมใหม่ก่อนนะครับครับตอนนี้มีโดนล็อกอยู่นะครับ ลองกดรีนะครับ รีที่โดนล็อกนะครับ ต่อไปให้เราออกเข้าใหม่นะครับ ให้ออกเกมเลยนะครับ เข้าใหม่นะครับ อันนี้นะครับหลังจากเราออกเกมเข้าใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาเช็คอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันเข้าได้หรือยังนะครับนะครับ ตอนนี้มีปุ่มเข้าเล่นมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้สามารถเข้าแมปได้แล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็วิธีง่ายมากเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีแก้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะพยายามหาวิธีการแก้มาให้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ